ปี้และมิตรกับรายการ จันไลจรรโลง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันทร์ไรจรรโลงครับเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจรรโลงใจในทุกวันจันทร์ฮะวันนี้เราอยู่กับเด็กในบ้านดูมันดีอีกแล้วครับ คือคือล่าสุดเนี่ยนะฮะคนที่มาก็คือน้องโทมัสใช่ไหมครับ อยู่แล้วฮะคนต่อไปมันจะเป็นใครไปได้แล้วครับนอกจากน้องตีตี นะฮะ <laughs> ซึ่งตีตียังไม่ได้มาฮะวันนี้เขายังไม่ได้มาแต่เสียงหัวเราะที่คุณได้ยินเมื่อกี้อาจจะคุ้นหูแล้วแหละต้องบอกก่อนนะว่าคนนี้ก็เป็นเจนเดียวกับน้องโทมัสครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับบ้านดูมันดีด้วยตลอดแล้วก็เป็นคนที่น่ารักสดใสจะมีมุกมีความกวนกับพี่ๆตลอดนะฮะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักสดใสได้อย่างสมชื่อมากๆน้องก้องนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
น้องก้องวันนี้จะพลัดจับผลูยังไงมารายการเราครับเนี่ย
บ อ๋อก็คือเขาแบบว่า คือเกิดจากพี่นักกันครับ พี่นักกันบอกว่าเนี่ย
เออ
เขามากันหมดบ้านแล้วนะเหลือแบบพวกเราเนี่ยยังไม่ได้มา
ใช่ เป็นแฟน request มาเขาบอกว่า
ก็เลยแบบว่า
พี่ Poppy เมื่อไหร่จะได้เจอน้องโทมัสน้องก้อง
ไม่ คือจริงๆอ่ะแบบว่าเรามีคุยคิวกันเรื่องนี้แบบหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ว่า
อืม
คิวแบบโทมัสก้องกับพี่ Poppy อ่ะแบบว่า
ไม่ sync กันใช่ไหม
ใช่ก็เลยแบบว่าไม่ได้มาสักทีจะแบบวันนี้ก็คิวพอดีกันก็เลย มาเลย
ได้เจอเลยปกติออกรายการพอดแคสต์ไหม
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นครั้งแรกเลยเหรอเอาละถือว่าเป็นโอกาสดีให้เป็นแฟนได้รู้จักน้องก้องมากยิ่งขึ้นน้องก้องเป็นเด็กกรุงเทพ
ใช่ ก็ ถ้าเอาจริงๆก็ไม่เชิงครับเพราะว่า
อืม
แม่ก้องอ่ะเป็นคนกรุงเทพแต่พ่อก้องอ่ะเป็นคนตรัง
คนใต้
คนใต้ครับคือตอนเด็กๆอ่ะก้องอ่ะจะย้ายไปแบบสองโรงเรียนบ่อยมาก คือจะแบบเรียนที่
เออ
อนุบาลครับก้องจะเรียนที่ตรังก่อนจนถึงปหนึ่ง แล้วปสองอ่ะก้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพครับ
อืม
มาเรียนกรุงเทพคริสเตียน เรียนปสองปสามปสี่ปห้าพอปหกอ่ะพ่อแม่ก้องต้องย้ายกลับไปทำงานที่ตรังอีกรอบหนึ่ง ก็เลยย้ายกลับไปเรียนที่ตรังตอนปหกมหนึ่งมสองแล้วมสามมสี่มห้ามหกก็ย้ายกลับมากรุงเทพคริสเตียนอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยแบบนี้เลยเหรอ แสดงว่าเรานี่คือครึ่งครึ่งหนึ่งของในวัยเรียนคือตรังครึ่งหนึ่งกรุงเทพครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ โอ้ยก็ประมาณนั้นได้อยู่ครับ
แต่คือเราเกิดที่ตรัง
เกิดที่กรุงเทพครับ
เกิดที่กรุงเทพด้วย
ใช่เกิดที่กรุงเทพ
เอ้าเหรอตอนอยู่กรุงเทพเนี่ยแน่นอนล่ะเราเจอทุกอย่างแสงสีเสียงหรือความเป็นอยู่แล้วตอนไปตรังล่ะ
คือก็ว่ากรุงเทพกับตรังอ่ะมันต่างกันเยอะอยู่เลยครับเพราะว่าจังหวัดตรังอ่ะเป็นจังหวัดที่ เป็นแบบว่า เป็นจังหวัดที่แบบ slow life แล้วแบบเงียบสงบมาก
เงียบ
ใช่
จะไม่ได้คึกครื้นเหมือนกรุงเทพอย่างนี้
จะไม่ได้คึกคืนเหมือนกรุงเทพแล้วแบบบ้านก้องกับตัวเมืองจะห่างกันค่อนข้างที่จะไกลอยู่ประมาณ
อืม
สามสิบนาทีครับ
ก็คือสามสิบโล
ใช่ไม่รู้ว่าสามสิบโลหรือเปล่าใช่ใช่แต่ว่าการเดินทางก็คือต้องขับรถเข้าเมืองอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันไม่มีแบบ
ตีเป็นเวลาเลยมันจะสามสิบโลเลย
บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อะไรอย่างนี้เลยในจังหวัดตรัง
เออ ปรับตัวยากดิ
ใช่ครับก็ถ้าสมมติจะมาหาเพื่อนก็คือต้องเข้าเมืองอย่างเดียวเลยเพราะว่า แบบ
เพื่อนอยู่ในตัวเมืองหมด
ใช่เพราะว่าแบบแถวนั้นก็แบบไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าแบบไม่ได้มีห้างในแบบอำเภอที่แบบสามารถนัดมาเจอเพื่อนได้
เออ
ก็จะแบบอยู่บ้านเล่นกับแบบพี่น้องมากกว่าแบบหา activity ทำที่บ้านมากกว่าครับ
เหรอ
ตอนก้องอยู่ประถมอะครับที่กรุงเทพอะ คือก้องก็อยู่บ้านค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่า อยู่เล่นกับญาติญาติที่บ้าน เพราะว่ากล้องอ่ะเป็นคนที่แบบว่าญาติเยอะมาก
เออ
รุ่นรุ่นกล้องคือรุ่นหลานครับเป็นเจนสามของที่บ้านเหมือนกัน และเจนสามมีตอนนี้มียี่สิบแปดคนครับ
ฮะ
เมื่อก่อนอยู่บ้านหลังเดียวกันประมาณแบบสิบกว่าคนครับก็คือแบบจะไม่เหงาก็คือแบบเตะบอลกันในบ้านเลยเตะชั้นล่าง
โอ้โห เฮ้ย
ใช่แต่ว่าจะทำของอากงแตกค่อนข้างเยอะเพราะว่า
<laughs>
คือเตะบอลในบ้านครับแต่ว่าสมมุติ ฝั่งพี่ Poppy เป็นโกฝั่งก้องก็เป็นโกอีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งพี่
เออ อืม
Poppy อ่ะ เป็นตู้โชว์อากงเป็นตู้กระจกอยู่ข้างหลังก็จะมีมีถ้วยรางวัลมีอะไรของอากงแบบเพราะอากงชอบตีกอล์ฟมาก
ที่อยู่ข้างหลังเออ อืม อ๋อ
แล้วแบบก็เตะบอลในนั้นตอนอยู่จังหวัดตรังก็คือแบบจะไม่เหงามากเพราะว่าอยู่กรุงเทพก็แบบส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านบ่อยอยู่แล้ว
อ่าซึ่งตอนที่เราถูกย้ายมาไปที่ตรังหรือแม้กระทั่งกลับมากรุงเทพเนี่ยงอแงไหมแบบรู้สึกแบบไม่ทำไมต้องย้ายอีกแล้วไม่อยากย้ายไม่ได้เหรอป้า
มีตอนที่อยู่ป ห้า ต้องย้ายกลับไปป
อืม
หกที่ตรังอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะไม่อยากย้ายไปเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ารู้สึกแบบพอแบบเราสนิทกับเพื่อนแบบกลุ่มหนึ่งแล้วอ่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากอยู่แบบยังไม่อยากไม่อยากแยก
เออ เออ
แต่ก็ ก็แบบงอแงนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เพราะตอนยังแบบแค่แบบป ห้าอยู่เลยครับก็เลยกลับ
อืม
แต่ว่าพอมสองแล้วพ่อบอกอ่าเอามสองแล้วให้ขึ้นให้ขึ้นมาก็ได้ให้กลับขึ้นมามสามแล้วก็แบบมาอยู่กับอากงอาม่าครับ
กลับเข้าไปกรุงเทพได้ละ อยู่ยาวเลยคนนี้ก็ไม่ต้องกลับไปตรังแล้ว
อยู่ยาวเลย ใช่
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นจีนทั้งคู่แต่แค่โตคนละจังหวัดกันเฉย
ใช่ครับ ใช่เรียกได้ว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งฝั่งพ่อทั้งฝั่งแม่เลย
ๆอืม
เพราะว่าอากงก้องจากที่กรุงเทพอะก็คือ นั่งเรือมาแบบสมัยก่อนเลย
นั่งเรือสำเภาอย่างนี้มาเลยนะเสื่อพื้นหมอนใบ
ส่วน ใช่ ใช่ครับ
เราถูกเลี้ยงดูมาแบบไหน
เลี้ยงดูมาแบบไหนเหรอ
เออโหดไหมเข้มไหมที่บ้านหรือก็อยากจะเป็นอะไรเป็นลูกหลานพี่น้องกี่คน
คือพี่น้องอะครับมีสามคน
ก็เป็นคนที่
ก็เป็นคนที่หนึ่ง
โตโต
แต่ว่าที่บ้านก็ ไม่ได้เข้มนะครับเพราะว่าแบบคือพ่อแม่ก้องก็แบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะชิลอยู่คือสมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องเล่นแบบเล่นโทรศัพท์มั้งครับตอนเด็กๆคือแบบว่าพ่อแม่แบบไม่อยากให้เล่นโทรศัพท์เยอะ
เออ อืม
แต่ก็มีช่วงที่เราไม่ได้เล่นเยอะเหมือนกันเพราะว่า มีพี่น้องค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม อืม
ก็คือแบบจะแบบวิ่งเล่นกันในบ้านซะมากกว่าแบบสมัยก่อน
มีเรื่องหำๆหรือเรื่องอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแม่งจำได้ว่าเหตุการณ์นี้แม่งสนุกตอนที่เล่นกับเพื่อนๆมีไหม
คือตอนสมัยเด็กคือรุ่นกล้องอะ แบบมันจะมียี่สิบกว่าคนใช่ไหมครับแต่ว่าบนบนนะครับ ผมเป็นกล้องอะเป็นคนที่หกของบ้าน
ก็ยังถือว่าเป็นคนที่
ก็ยังยังบนบนอยู่
โตกว่าน้อง
ใช่แล้วว่าช่วงบนบนอ่ะจะเป็นช่วงที่แบบผู้ชายค่อนข้างเยอะครับ
ๆอืม
แบบสมมติมีสิบคนผู้ชายไปแล้วแบบเจ็ด
อ๋อ เออ
ช่วงบนบนแต่ข้างหลังคือผู้หญิงหมดเลยล่างๆใช่
อ๋อพอน้องๆลงมาก็เป็นผู้หญิงหมดเลย
ใช่แบบช่วงบนเป็นผู้ชายเยอะก็คือแบบเป็นรุ่นกล้องที่เป็นผู้ชายเยอะครับก็แบบ คือพวกกล้องก็แบบเตะบอลเล่นกีฬาอะไรกันในบ้านแล้วแบบก็แบบเปียกเปียกเปียกเหงื่อกัน แล้วก็แบบสุดท้ายก็เข้ามาอาบน้ำกันคือแบบห้องน้ำค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ
อืม
เข้าอาบทีนึงก็อาบกันแบบสี่คนห้าคนในนั้น
แก้ผ้าอาบน้ำหมดเลย
ใช่แบบตอนนั้นเด็กมากแบบ
เออ
ก็แบบปหนึ่งปแบบปไม่เกินไม่เกินปสี่อะครับทุกคนก็แบบอาบน้ำรวมกันหมดก็เล่นกันในห้องน้ำแบบบีบสบู่
โอ้โห
บีบสบู่แล้วก็แบบ
นึกว่าเป็นอยู่คนเดียว
บีบสบู่แล้วก็แบบพื้นก็คือ แบบว่าฟองเต็มเลย
เออเออ
พวกก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งฟู่ฟู่ฟู่กันในห้องน้ำ
เหรอเพราะห้องน้ำมันใหญ่
ใช่ ห้องน้ำมันใหญ่
เล่นสไลด์
อยู่บนพื้นใช่ครับมีอีกสองอย่างเลยคือสมัยก่อน
พื้นในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเหมือนกันครับ คือบ้านก็มันจะมีห้องที่เป็นมันจะมีโซนที่เป็นฝักบัว
อืม
อยู่ตรงนู้นแล้วก็จะแบบมีโซนที่เป็นตุ่มน้ำครับ
อืม
พวกก้องก็เข้าไปอาบน้ำกันหลายคน แต่ว่าวันนั้นอ่ะคือกล้องอ่ะไม่ได้เล่นด้วยแต่ว่ากล้องแบบอาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่ตรงแบบฝักบัว
ก็คืออยู่ฝั่งนี้ที่เหลืออยู่ฝั่ง
แล้วแบบใช่ อยู่ฝั่งนู้นก็อีกสามคน
ตุ่ม อืม
แล้วแบบเขาก็ปีนปีนกันเข้าไปในตุ่ม ปีนเข้าไปในตุ่มน้ำกันสามคนแล้วแบบพอแบบปีนเข้าไปในตุ่มน้ำแล้วอาบน้ำในตุ่มเลย
ก็คือ
แล้วก็แบบมัน
ขัดถูทุกอย่างลงในตุ่ม
ใช่ มันก็จะแบบมีฟองแบบว่าแบบน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบสีขาวๆหน่อยสุดท้ายโดนจับได้เพราะว่าน้ำในตุ่มอ่ะ
มันขุ่น
มันไม่ใส
เออ
โดนตี แต่ว่าแต่ว่ากล้องรอดแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันห้องน้ำเดิมเลย
ซึ่ง เออ
มันจะมี เครื่องดูดอากาศแบบ ที่แบบ
เอามันเปิดแล้วเป็นพัดลม
ใช่เป็นพัดลมแต่ว่ามันต้องแบบกระชากลงมันถึงจะแบบเปิด
ดูด อ่า
มันก็จะหมุนครับแล้วพวกกล้องก็เล่นกันเอาทิชชู่ไปชุบน้ำแข่งกันใครโยนแล้วหลุดออกไปจาก
อ่า ไอ้ป่องนั่นอะ
ไอ้ปล่องนั้นได้ชนะ
ระหว่างที่มันทำกำลังทำงานอยู่ด้วย
กำลังทำงานอยู่ก็แบบทุกคนก็เล็งปุ๊บปั๊บปั๊บปาออกไปแต่แบบ มันก็จะมีส่วนที่แบบปาไม่ออกไป มันก็ติดอยู่ตามกำแพงแบบ
เออเออเออ
แล้วพวกกล้องอ่ะ ยังเด็กอยู่ก็เลยไม่ได้คิดก็เลยไม่ได้เก็บ
อืม
สุดท้ายผู้ใหญ่จับได้เพราะว่ามันแบบติดเยอะเกินครับใช่มันเห็นชัดเต็มเลย
<laughs> มันเห็นชัด เออ
ก็โดนตีตอนเด็ก
อืมเออแต่ว่าพอถึงเวลากล้องก็ เรียน ที่กรุงเทพคริสเตียนจนเข้าจุฬา
ๆครับ
ถูกไหม ทำไมถึงเลือกคณะเนี่ย
<coughs> ทำไมเลือกคณะนี้มันจริงๆกล้องอ่ะเลือกตั้งแต่มหาตอนอยู่มัธยมแล้วครับ
อืมคืออยากอยากทำอาชีพนี้เหรอเป็นหลักเหรอหรือยังไง
ตั้งแต่แบบ <coughs> กล้องไม่มีความคิดอยากทำอาชีพอะไรเลยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กครับ
เฮ้ยแปลกว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้น่าน่าสนใจว่ะคนอื่นเขาจะมีแบบอยากผมอยากเป็นนักบินครับผมอยากเป็นหมอส่วนกล้องผม
ใช่ ไม่มีเลย
ไม่อยากเป็นอะไรทั้งสิ้น
ไม่อยากแบบไม่มีไม่มีความคิดว่าอยากเป็นอะไรเลยครับแบบตอนเด็กๆอาจารย์ชอบถามว่าแบบ
อยากเป็นอะไร
โตไปอยากเป็นอะไรคือเขาถามตั้งแต่เด็กๆเลยถามตั้งแต่แบบ อนุบาลสามปหนึ่งอะไรอย่างงี้
เออ
คือเราก็แบบไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแล้วที่ก้องเลือกวิศวะเพราะว่า รู้สึกว่า เก่งวิชาคณิต กับฟิสิกส์
เป็นคนชอบการคำนวณ
ไม่จริงๆไม่ได้ชอบด้วยครับ ไม่ได้ชอบแต่แค่ไม่ได้ชอบแต่แค่เรียนได้
เออ เออเออ
คือไม่ชอบเรียนหนังสือเท่าไหร่ครับจริง
ก็คือถ้าให้เลือกได้มีวิชาทั้งหมดน่ะถ้าจะชอบสุดคือพละ
ๆเฮ้ยใช่
ถูกป่ะน่าจะเป็นทรงนี้น่าจะชอบสุดพละ
<laughs> ใช่อะ พละ
ที่มันไม่ต้องมาอยู่กับหนังสือ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมานั่งเขียนไม่ต้องมานั่งฟังครูพูด
ใช่แต่ผมก็เคยคิดเลยว่าแบบ
เออ
เพิ่งคิดได้แบบเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่า โตขึ้นอ่ะไม่อยากทำงานออฟฟิศ
อืม
แบบไม่ชอบ
ไม่ชอบการนั่งอยู่กับที่
ไม่ชอบอยู่แบบในห้องสี่เหลี่ยมหรือแบบไม่ชอบอยู่ในกรอบเท่าไหร่ครับ
อ่า
ชอบแบบทำอะไรที่แบบว่ามันฟรีฟรี
ขยับตัว ไม่ต้องมาฟิกเรา
ใช่ครับ
เออเออไม่รู้สึกสงสารตัวเองบ้างเหรอทั้งๆที่ตัวเองต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ก็เคยสงสารนะครับ
เออเคยรู้สึกตัวเองป่ะแบบทำไมแม่งวันเนี้ยเราออกกองทำงานทั้งวันละกลับบ้านไปคนอื่นเขานอนหมดเราไม่ต้องมานั่งแบบ <sighs> เปิดหนังสือแล้วก็อ่านหนังสือเพื่อเอาแรงที่เหลือเนี่ยไปสอบ
เป็นเป็นเป็นช่วงตอนแบบตอนตอนเข้าเดือนครับมันเรียกว่าเข้าเดือนของจุฬา
ใช่เข้าใจเลย
คือหนึ่งเดือนก่อนสอบ
เป็นเดือนที่ทุกคนจะต้องกลับบ้านกันหมดไม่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 ไปเที่ยวกลับไปอ่านหนังสือกันหมด
คือก่อนหน้าเนี้ยคือตอนกล้องปีหนึ่งอ่ะกล้องอ่ะชอบอ่านหนังสือกับเพื่อนครับ
โอ้ย
เพราะว่ามันจะมีแบบว่าคือกล้องอ่ะเป็นคนรู้สึกว่ากล้องไม่ได้มีสมาธิในการทำอะไรแบบนานๆขนาดนั้น
อืม
แบบเรียนในห้องแบบคาบเลคเชอร์เงี้ยสามชั่วโมงน่าจะเรียนได้แบบยี่สิบนาทีกล้องแบบ
เรียนนานมากอะเอาจริง
ยี่สิบนาทีก็แบบสไลด์ไปหน้าอื่นนั่งเล่นแป๊บนึงแล้วค่อยกลับมาแบบออกไปเดินเล่นออกไปซื้อข้าวกินแล้วค่อยกลับมาเรียนต่อรู้สึกว่า
เออ
เราไม่ได้มีสมาธิแบบเรียนแบบตลอดขนาดนั้นก็เลยแบบ
เออ
มันจะแบบมีเพื่อนบางคนที่แบบมันเก่งอะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบการเรียนมหาลัยแบบต้องมีเพื่อนจริงๆ
ใช่ไม่งั้นรอดยาก
ใช่ ใช่แต่ว่าแบบพอแบบไม่ค่อยได้อ่านกับเพื่อนเท่าไหร่ก็แบบก็ต้องแบบพึ่งตัวเองเยอะแล้วแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่ต้องถ่ายซีรีส์ตอนถ่ายกี่หมื่นฟ้าครับ
เออ
คือเอ่อกี่หมื่นฟ้าก็ใกล้จะจบแล้วแล้วก็ใกล้จะสอบเข้าเหมือนกันใกล้จะสอบแบบช่วงสอบเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าโหเหนื่อยมาก
เออมันยากมากเลยนะที่ถ้าเราเป็นคนที่เรียนโดยที่ต้องมีเพื่อนช่วยช่วยติวอะและถ้าไม่มี
ใช่ครับ
การที่เราจะอ่านหนังสือให้ย่อยให้จบภายในครึ่งชั่วโมงเวลามีเพื่อนแม่งอาจจะกลายเป็นสามชั่วโมง
จริง
อาจจะกลายเป็นสี่ชั่วโมงที่เราต้องทำความเข้าใจมันทั้งหมด
มันแบบว่า แต่แต่อาจจะโชคดีเพราะแบบบางครั้งก้องก็กลับบ้านไปปุ๊บแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วออกมาหาเพื่อนต่อเลยเพราะว่าเพื่อนก้องชอบอ่านกันแบบถึงแบบหกโมงเช้าตีสี่อะไรพวกนี้ก็เลยมาออกมาแล้วแบบให้เพื่อนสอน
โหสู้มากสุดมากเพราะนี่ก็แอบเห็นหลายๆท่านเนาะเขาเรียกว่าใช้คำว่ามันไม่ผิดไม่ถูกนักแสดงหลายๆคนที่เลือกที่จะว่าโอเคเราโฟกัสแค่เฉพาะเรื่องการแสดงไปเลยก็การแสดงไปเลยอาจจะไม่ได้แบบต่อไม่ได้เรียนต่อหรืออะไรก็ตามหรือบางคนก็คือเลือกที่จะเรียนคู่มันมีนักแสดงหลายคนอีกเช่นเดียวกันที่เรียนทั้งคู่ตราบใดที่คุณยังมีแรงไหวซึ่งก้องอยู่ในในเชนเนี้ยอยู่ในเส้นทางเนี้ย
ใช่ เพราะตอนนี้กล้องก็แบบปีสี่แล้วครับก็
อืม
ใกล้จะจบแล้วก็รู้สึกว่าอีกนิดนึงมันใกล้จะจบแล้วเอาให้จบแล้วกัน
อ่าเป้าหมายของการเรียนให้จบเนี่ยคืออะไรทำเกรดให้ดีไหมหรือยังไง
คือจริงๆอ่ะเคยคิดตอนก่อนเข้ามหาลัยครับก่อนเข้าปีหนึ่งเลยว่าอยากได้เกียรตินิยมตอนแบบตอนจบแต่
อืม ซึ่งทรงมันมาไหมตอนแรกมันทรงมันมาไหมปีหนึ่งปีสองอะ
ไม่มาตั้งแต่แรก
อ๋อแสดงทรงมันก็ไม่ได้แบบโอ๊ยออกมาแม่งเรามีลุ้นไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
คือปีหนึ่งเทอมหนึ่งนี่คือหนักเลยอ่ะ
เพราะอะไรติดเล่นเหรอ
ไม่คือคือผมแบบยังติดเรียนเหมือนสมัยมัธยมอยู่อะครับ
อ่าค่อยมาอ่านใกล้
คือมัธยมก็อ่ะ อ่านแบบแทบไม่เคยอ่านหนังสือเลยอ่ะ
ๆเออ
คือแบบทำคณิตศาสตร์ก็คือแบบว่าเหมือนแบบเอาการบ้านมาดูหนึ่งรอบปุ๊บแล้วก็เข้าไปสอบเลย ฟิสิกส์ก็คือแบบดูรอบเดียวแล้วก็เข้าไปสอบเลยแต่พอมหาลัยแล้วมัน
อืม เออ ไม่ได้นะ
มันไม่ได้มันยากมากอ่ะ
ใช่
ก้องก็เลยเหมือนติดช่วงนั้นอยู่ก็เลยแบบว่า ปีแบบเทอมหนึ่งก็คือยังปรับตัวไม่ได้
เรียกว่าติดชิล
ติดชิลอยู่แต่ปีสองก็แบบโอเคเริ่มมาแล้ว
อ่า part การถ่ายทำล่ะ การทำงานวันแรกที่คุณก้าวตบเท้าเข้าสู่บ้านดูมันดิเนี่ยรู้สึกยังไงวันนี้วะ
คือ <laughs> เอาจริงๆตอนแรกก็แบบมีมีหลาย choice เหมือนกันครับที่จะไป
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรที่ทำให้แบบมาอยู่ที่นี่
อืม
แต่แบบตอนที่ก้องมากล้องแบบ ไม่ได้มีความคิดที่อยากเป็นนักแสดงเลยตั้งแต่แรก
มีพื้นฐานมาก่อนไหม
ไม่มีด้วยครับ
มาถึงปุ๊บปั๊บเข้ามาเลย ไม่มีการแบบเอ้ยน้องไป cast โฆษณาให้หน่อยสิ
อืม
น้องไปเล่น เอ็ม วี นี่ให้หน่อยดิไม่มี
ไม่มีครับ
แสดงว่าเราเริ่มจากศูนย์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ่ายแบบ
ไม่มีที่เข้ามาบอกดูมันดิคือบอกว่าอยากเป็นแบบบอยแบนด์
อ๋ออยากเป็นวงเต้นที่
เพราะแบบ อาจจะเป็นช่วงโควิดมั้งครับก็เลยทำให้แบบเราแบบมีเวลาแบบในการช่วงนั้นคือแบบ TikTok นี่แบบ
ช่วงนั้น TikTok นี่กำลังดังเลยกับการเต้นนี่เป็นอะไรเทรนด์อันดับหนึ่งเลย
คือมาแรงเลย ใช่แล้วก็แบบว่าเอ้ยแล้วก็ดู TikTok เยอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากเป็นบอยแบนด์ตอนนั้น
แสดงว่าจริงๆแล้วเราแล้วเรามีพื้นฐานการเต้นมาก่อนไหม
ไม่มี
ฮะเราเพิ่งจะมาเป็นช่วงโควิดแล้วเราก็ได้ดูคลิปการเต้นแล้วเราก็เต้นไปด้วยบวกกับอ่านหนังสือเข้าเข้ามหาลัยไปด้วยตอนนั้น
ก็ แล้วก็ติดซีรีส์ด้วยครับตอนนั้
ติดซีรีส์ด้วย
นดู Game of Thrones
โอ้โหเจ็ดไอ้กี่ซีซั่นวะหก แปดโอ้โห
ใช่แล้วผมดูจบภายในแบบ เกือบอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์กับอีกครึ่งหนึ่งแล้วครับแป๊บเดียวจบเลย
แปดซีซั่น
คือผมดูแบบถึงเจ็ดเนาะดูถึงเจ็ดโมงเช้าอะแล้วก็
อาทิตย์ครึ่ง โห
ไปนอนแล้วก็ตื่นมา
ก็เป็นคนสุดโต่งอยู่เหมือนกันนะเป็นคนสู้แบบ
ใช่แบบ
กับเรื่องอะไรวะเนี่ย พอเข้ามา แสดงว่าซีรีส์เรื่องแรกของเราคืออ๋อไม่เป็นนี่ก่อน
ไม่เคยเคยไปเล่นเรื่องดื้อเฮีย
เออ
แบบเล่นแบบนิดนิดเดียวครับออกมาประมาณแบบ น่าจะประมาณสองสามซีนได้ครับ
มาแตะๆถือว่าเป็นการลองเชิงเลย
มาแบบแต่แต่ใช่มาลองดูเฉย
ณวันนั้นแสดงว่าคุณต้องเห็นแล้วล่ะคุณต้องเห็นซีนุนิวเห็น อ่านักแสดงรุ่นใหญ่ๆ
ๆใช่ครับ
เป็นยังไงบรรยากาศวันที่เราเข้าไป
คือตอนนั้นเราไม่เป็นเลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างคือแบบเล่น acting ไม่เป็นคือแบบว่ามาก็คือรู้แค่ว่าบทเราต้องพูดอันนี้ต้องพูดอันนี้อันนี้อันนี้สุดท้ายแบบหน้าเซต เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไม่ได้ตามบทเลย
ไม่ได้ตามหมดเลย
เออ
ก็ก็พูดไปแต่ก็รู้สึกว่า ยังแบบรู้สึกว่าเล่นแข็งมากตอนนั้นอะแล้วแบบว่าเล่นไม่เป็นเพราะแบบ
อืม
ก็เคยเรียน acting มาก่อนที่จะแบบมาเล่นครับแต่ก็
มีเวิร์กช็อปมาบ้าง
มีเวิร์กช็อปมาบ้างแต่ก็ ไม่เข้าใจ
แล้วรู้สึกไหมว่าศาสตร์นี้เริ่มไม่เหมือนกันในหนังสือแล้ว
รู้สึกครับ
คนละเรื่องเลยถูกปะ
คนละเรื่องมันเหมือน คือเรียนหนังสือเหมือนแบบ คือถ้าเรา รู้ก็คือทำได้แต่อันนี้รู้ก็ยังทำไม่ได้มันมันต้องใช้ประสบการณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะเยอะกว่าก็ก็ใช้เวลาปรับตัวค่อนข้างนานอยู่ตอนถ่ายกี่หมื่นฟ้าก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันตอนแรกๆครับว่า
อืม อืมอืม อืมอืม เออ
คิวหนึ่งสองสามเพิ่งมาแบบเพิ่งมาเข้าใจตอนคิวที่ห้าประมาณนั้น
เพิ่งจะมาจูนแบบรู้สึกว่าเออตัวเองเริ่มเริ่มเป็นนักแสดงที่ตัวแสดงที่เขาอยากได้แบบนี้ละ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าได้เล่นเข้าซีนกับพี่สาวในเรื่องคือพี่ต้นหลิว
เออ เออ เป็นไง
แบบพอเจอพี่ต้นหลิวปุ๊บแล้วแบบพี่ต้นหลิวแบบสอน โอเคเข้าใจแล้ว
อ่า
เพิ่งมา get ตอนนั้นแล้วแบบพอเจอพี่ต้นหลิวปุ๊บแป๊บนึงเจอพี่ดูต่อแล้วอ่าโอเคเข้าใจเลยแล้วเจอพี่เจี๊ยบต่อก็คือ
โอ้โห
โอเครู้สึกว่าเข้าใจแล้วว่า
เออ ปรมาจารย์การแอคการการศาสตร์การแสดงเลย
ใช่เขาก็เลยแบบเข้าใจแล้วว่าอ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะมากี่หมื่นฟ้าเนี่ย ดี เอ็ม ดี Reality
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสายการแสดงมากแต่อยู่ในการออกรายการละมันก็ใช้ความความสมจริงหรือใช้ความเป็นตัวเรานั่นแหละ
ใช่ครับ
รายการที่ให้อะไรเรา
คือก่อนหน้านี้ครับก้องก็ คือในเจนสามก็มีออกงานด้วยกัน
บ้างละ
บ่อยบ่อยบ่อยอยู่ประมาณนึงแต่ว่าเราแค่แบบเจอกันแค่แต่งหน้า ทำงานแล้วกลับบ้าน
อืม
คือแบบเราไม่ได้สนิทกันทุกคนนะครับ
อืม
ก้องก็จะสนิทกับแค่ก้อง แล้วก็สนิทกับพี่โท แต่ว่าก็ยังไม่สนิทเอาจริงๆก็ตอนนั้นก็ยังไม่สนิทกับพี่โทเลย
ตอนนั้นยังไม่ได้แบบคุยกันเยอะ
ก็มีก้องกับสนิทกับพี่น้ำปิงสองคนตอนแรก
อ่าเพราะจุฬาด้วยกัน
ที่แบบ
ด้วยไหมส่วนหนึ่งไหม็
ก็ก จุฬาด้วยกันในกล้องปีหนึ่งพี่น้ำปิงปีสี่แล้วแบบอยู่คนละฝั่งด้วย
อ๋อ
ไม่แทบไม่เคยเจอกันในจุฬาไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำให้แบบว่าสนิทกันแต่ว่า สนิทกันเร็วมากครับอาจจะแบบตั้งแต่วันแรกวันที่สองที่เจอกันเลย
อืมอืม
ก็คือตอนแรกก็สนิทแค่พี่น้ำปิงคนเดียวแต่พอเข้าไปในรายการปุ๊บแบบเหมือนเราต้องอยู่ด้วยกันแบบอาทิตย์หนึ่งอะครับแบบทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบ
อืม
ทั้งตอนเช้าตอนกลางคืนตอนเช้าตอนกลางคืนตอนเช้าตอนกลางคืนแบบทำทุกอย่างด้วยกันก็คือ
อ๋อ
รู้สึกว่าเราก็แบบสนิทกันแบบทุกคนในเจนสามเลยรู้จักกันมากขึ้นด้วย
อ๋อ มาผมผมว่านี่เป็น รายการแรกๆที่ผมดูแล้วผมเชียร์คู่นี้เลยนะ
เฮ้ย
จริงอันนี้พูดจริงผมเชียร์ตอนที่คุณไปดินเนอร์กันมั้งโทมัสดักกล้องที่เรื่องยุงกัดไม่กัดอะไรสักอย่างนึงอะนั่นน่ะผมจำซีนนั้นได้เว้ยแล้วผมยังเม้นอยู่เลยแบบเอ้ยเชียร์คู่นี้ว่ะชอบคู่นี้ว่ะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับ
ผมยังพูดกับพี่ออฟเลยว่าแบบเออผมผมพี่ออฟผมว่าคู่นี้แม่งได้ว่ะผมชอบอะไรเงี้ย
โอ้ยขอบคุณครับ
เออจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมีเคมีบางอย่างเนาะ พูดก่อนเลยว่าตอนแรกสุดอะผมรู้จักแค่โทมัส ส่วนน้องคนอื่นอะแทบจะรู้จักน้อยมาก
อ๋อพอพี่โทรเข้ามาแบบคนแรกๆเลยใช่ไหม
เพราะโทมัสเข้ามาคนแรกๆของเจนสามเลย
อืม
เรารู้จักแค่โทมัสแล้วเรา ไม่รู้จักกล้องเลยตอนนั้นอะแล้วเราก็เห็นว่า น้องนี่มันมีเสน่ห์ยังไงวะ ก็เลยเข้าไปดู feedback ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึกโอ้โหเวลามันเวลาไปกินข้าวหรือเวลามันคุยหรือเวลาอะไรอ๋อมันมีความเป็นแบบนี้เว้ยมันมีความเป็นเด็กตลกชอบแกล้ง แล้วก็มีความแบบเจอรุ่นพี่รุ่นอะไรไม่มีความไม่กลัว เล่นได้สนุกสนานได้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเบนเข้ากับสังคมได้ง่ายเหมือนกันจะต่างกับโทมัสโทมัสจะมีความแบบมีมาดไว้ก่อน แต่ก้องจะมีความแบบอ่ะพี่สวัสดีครับนู่นนี่นั่นมีความแบบเขาเรียกไงออแอมากกว่า ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าอ๋อการทำงานของก้องกับโทมัสมันแตกต่างกันแต่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วแม่งพอดีเออ
แต่ก็ว่าพี่โทอ่ะตอนเนี้ยแบบพูดเยอะกว่าแบบสมัยก่อนเยอะมาก
ใช่มันเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เมื่อก่อนแบบ ใช่เมื่อก่อนพี่โทแบบนิ่งมากตอนกล้องเจอแรกๆคือแบบ แทบ
ไม่กลัวมันเหรอ
แทบจะไม่คุยเลยอ่ะแบบ
เออ
เหมือนแบบใส่หูฟังตลอดเวลาสมัยก่อน
แต่เราเป็นสีสันของมิโทมัสเลยนะ
เว้ย
จริงพี่ว่าเรารุ่น Gen สามอะเราน่าจะเป็นรุ่นที่เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับ Gen สาม
มันก็มีกล้องกับตีอะที่แบบว่าแบบ อาจจะเป็นแบบพวกกล้องอาจจะเป็นแบบเด็กๆในในเจนสามก็เลยแบบชอบแบบชอบเล่น แบบว่าแบบอยู่ไม่ค่อยนิ่งกล้องกับตีจะแบบเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เล่นกันบ่อยๆเลย ไม่ไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะอ่าแล้วตอนที่เขาทำวง Dex ทำไม ก้องอยากเป็น boy group ไหมฮะ ทำไมไม่ได้ทำอ่ะ
รู้สึกว่าน่าจะแบบไม่ได้มีเวลาซ้อมครับ
อ๋อ
แล้วแบบว่า คิดว่า คิดว่าผมอะอาจจะยังไม่แบบไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นด้วยเพราะแบบ คือแบบทุกคนเขาแบบมีพื้นฐานแบบว่าการร้องเต้นอะไรอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าแบบผมก็เห็นแบบว่าแบบมีเพื่อนที่เป็นแบบไอดอลอะไรแบบหลายคนเหมือนกันก็เขาก็แบบมีการแบบ ตอนแบบช่วงแบบเป็น trainee ครับ ผมก็เห็นเขาก็แบบว่าเขาก็แบบฝึกกันแบบโหเป็นปีเป็นปีปีสองปีอยู่ครับ
ทุกวัน ทุกเวลา อืม
แล้วแบบคือผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการร้องในการเต้นขนาดนั้นด้วยก็คือแบบ
อืม
ทุกอย่างคือเหมือนแบบฝึกเองแค่แบบชอบก็คือแบบว่าก็คือชอบก็แบบชอบ
อืม
ชอบเต้นก็คือเต้นจากแค่ TikTok หรือแบบตามแบบ แบบคอนเสิร์ตของดูมันดีอะไรพวกเนี้ยครับก็คือแบบมีแค่นั้นร้องเพลงก็แบบว่าเรียนแบบโหนานมาแล้ว
เออ อ้าวแล้วเป้าหมายของการเป็นนักแสดงของเราล่ะคืออะไร
เป้าหมายของการเป็นนักแสดง
เออณตอนเนี้ย
ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
ถามว่าเอางี้ก่อนนะ เรียนอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อ่าเรียนอาจจะไม่ได้ชอบ
ชอบเล่นกีฬา
ชอบเล่นกีฬา
แสดงชอบไหม
เอาเป็นว่าถ้า คือแล้วแล้วแต่บทได้ไหมอะ
อ๋อก็คือถ้าบทบาท มันเข้ากับเราเราจะชอบ
ใช่ครับ
หรือเป็นความท้าทายใหม่ๆของเราเราจะชอบ
ใช่อยากแบบทำอะไรใหม่ๆเหมือนกัน
อ่าเออ
แต่ว่าตอนตอนถ่ายกี่หมื่นฟ้าตอนแรกก็ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับเพราะรู้สึกแบบกดดัน
อืม
เพราะว่า acting ไม่เป็นเลยแต่เพิ่งมาแบบชอบตอนแบบว่า คิวหลังๆที่แบบว่าโอเคแบบเริ่มเล่นได้แล้วแบบเริ่มสนุก
อืม
แต่แบบตอนแรกๆคือรู้สึกว่าแบบกดดันมากเครียดแบบตอนมากอง ก็เลย
อืม
รู้สึกว่าแบบยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอเคขึ้นกว่าตอนนั้นเยอะมากแล้วแบบเป้าหมายรู้สึกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างแบบว่า อยากแสดงแบบหลายๆบทบาทอยากแบบเล่นเล่นซีรีส์แล้วอยากเล่นละครแบบเล่นหนังอะไรพวกนี้หรือแบบ
อืม
เล่นบทบาทที่แบบว่ามันเปลี่ยนกว่าเดิมอยากอยากเล่นหนังแอคชั่นด้วย
แต่ในหนังแอคชั่น
ใช่
เฉินหลงนี่เหรอ feel นั้นไหมหรือหรือแอคชั่นในที่นี้คือ Mission Impossible
อยากอยากเล่นแบบว่าแบบมีพลังอะครับ
หนังฮีโร่เหรอ
ใช่
ซึ่งเราได้เล่นเป็นอะไรนะแม magic เลยนะนะ
<laughs> เป็นพ่อมด <laughs> ใช่ใช่
เอาเป็นพ่อมดอะไรนั้นอ่ะ ซึ่งนั้นไม่นับเพราะอันนั้นมันเป็น
แต่อันนั้นจริงๆอันนั้นก็อยากเล่นนะ
ไม่ได้บู๊ป่ะ อ๋อแล้วก็อยากเล่นเหรอ
ใช่ครับเพราะจริงๆคือชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยตอนเด็กก็เลย
อ๋อ อ๋อ
อยากเล่น
ก็ได้เหมือนมาเติมเต็มความฝัน
ใช่
เหมือนกัน อ๋อก็แสดงว่าจะมีอีกหลายบทบาทที่ challenge เราในอนาคตอย่างแน่นอน
ใช่ครับแบบอยากลองทำอะไรเยอะๆเลย
ถูกไหม เออเออเอาน่าจะได้ทำคิดว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรให้พิสูจน์เราอีกเยอะเนาะซึ่งจริงๆแล้วน้องก้องคิดว่าในใน part ของการเติบโตของเรามันตรงเนี้ย ถึงตรงนี้นะ ก็อยู่ในวงการนี้แค่สองปีสามปีเองป่ะ
สองปีครับเฮ้ย กำลังจะสามปีแล้วมั้งครับ ใช่กำลังจะสามเกือบสามปีแล้ว
สามปีเนาะ แต่ถ้านับจากวันที่เรามีแฟนคลับมากขึ้น ประมาณสองปีเพราะหนึ่งปีแรกมันอาจจะเป็นการเตรียมตัวนะ
ใช่
ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเปลี่ยนในที่นี้คือแบบจากวันหนึ่งที่เราแม่งคือ no name เลยนะเพราะเราไม่มีพื้นฐานเลย no name เลยจนวันหนึ่งอะ แฟนคลับมาเยอะมากทุกคนทุกแห่งทั่วโลก
ครับก็ก็ดีใจครับที่แบบว่ามีคนรักเราแบบเพิ่มขึ้นแล้วแบบ เหมือนแบบไม่ว่าเราจะแบบมีผลงานหรือแบบเราจะทำอะไรก็แบบว่าทุกคนก็จะแบบคอย support เราแบบคอย cheer up เราตลอดเลยก็
อืม
ไม่เคยคิดว่า คือก่อนอันนี้ก็ไม่เคยคิดจะแบบมาเป็นแบบนักแสดงอะไรเลย คือแบบตอนครูถามตอนเด็กว่าแบบอยากเป็นอะไร
เออ
ก็ไม่เคยมีใครตอบว่าแบบอยากเป็นนักแสดง
ไม่มี
ไม่เคยไม่เคยได้ยินคำตอบนี้นะครับแบบอยากเป็นดาราอยากเป็นนักแสดง ไม่เคยได้ยินเลย
เออ
ก็คืออาชีพนี้คือแบบไม่ได้อยู่ในหัวตั้งแต่ตอนแรกครับแล้วก็คิดว่าแบบ ตอนนี้ก็กลับมาคิดว่า ไม่น่ามีอาชีพไหนที่แบบว่า จะแบบมีคนรักเราแบบเยอะขนาดนี้
อื
ก็รู้สึกแบบดีใจที่แบบว่า
ม
แบบมีแบบคนรักเราแล้วแบบคนแบบคอยเอ็นดูเราเยอะขนาดนี้
อืมอืม เวลาแฟนๆเรียกเราหรือคำไหนที่เราได้ยินแล้วเรารู้สึกชื่นใจที่สุดเลย
ก็คือมันไม่มีที่สุดนะครับก้องว่าก็คือแบบคือจริงๆก้องอ่ะมีแบบแฟนๆตั้งชื่อแบบหลายชื่อมาก
เออ
แต่ก็รู้สึกว่าแบบก็โอเคทุกชื่อเพราะแบบรู้สึกว่าแบบมันก็สนุกดีในการที่แบบว่ามีแบบ character เยอะๆ
อืม
รู้สึกว่าก้องแบบจะแบบ character ก้องอ่ะก็รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนไปตามชุดที่ใส่
อืม ชุดที่ใส่เหรอ
ใช่ แล้ว inner มันจะเปลี่ยนตามชุดที่ใส่เลย
ตอนนี้นี่มีกี่ฉายาแล้วตามชุดเนี่ย
โอ้ยคือเยอะมากอะ
มีหกแล้วป่ะหกเจ็ดหรือมากกว่านั้นอีก
ก้องว่ามัน โหคือที่ list ออกมาคือแบบเยอะแบบอาจจะแบบไม่รู้ว่าสิบหรือเกินสิบมา
ซึ่งชอบ
ก็ชอบครับ
มีอีกได้ชอบ
มันสนุกมันสนุกดีแบบว่า
วันนี้จะได้เป็นชื่อไหนนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้จะแบบเป็นจะได้เป็นใครหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
เออเออเออเอ้าเราติดตามเราติดตามเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องโทมัส เวลาเราทำงานกับเขา แล้วก็ เรียกได้ว่าใช้เวลาอยู่กับน้องโทมัสก็เรียกได้ว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ในวงการเลยแหละเนาะ เรียนรู้อะไรจากเขามากขึ้น
คืออะไรแรกก่อนเลยคือตอนแบบช่วงแรกๆเลยครับเพราะว่าเหมือนผมอะเพิ่งเข้ามา แต่เป็นน้องใหม่แต่ว่าพี่โทอะคือแบบมีประสบการณ์กว่า
อืม อืม
เขาก็แบบจะคอยแนะนำเราแบบตลอดเลยตั้งแต่ตอนแรกแบบไม่ว่าจะแบบการถ่ายรูปแบบถ่ายแบบอะไรพวกนี้ตั้งแต่แรกครับแบบพี่โทก็จะแบบคอยแนะนำว่า แบบลองท่านี้ไหมท่านี้ไหมแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแบบตั้งแต่แรกเลยครับตอนถ่ายซีรีส์ก็คือ เหมือน ที่จริงพี่โทก็แบบผมว่าก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคนที่แบบใจเย็นขนาดนั้นแต่แบบคอยจะแบบคอยแบบ cheer up คนอื่นตลอดแต่คิดว่าในใจพี่โทก็คงแบบว่าไม่มั่นใจเหมือนกัน
อืม เออ
แต่แบบพี่โทก็แบบยังแบบคอย cheer up ว่าแบบเฮ้ยทำได้ทำได้ทำได้แบบ
เออ
พวกเราทำได้แบบตอนแบบเข้าซีนกันหลายหลายๆคนครับ ก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่า มีคำพูดที่แบบคอยเชียร์หรือแบบคอยให้กำลังใจคนอื่นตลอดเลยคือพี่โทเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะยอมก้องแบบ เกือบจะทุกอย่างแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแบบว่าแบบ
เหรอ
ใช่สมมติแบบมีให้เลือกของอันนึงเนี่ย แบบถ้ากล้องเลือกอันนี้แบบพี่โทจะเลือกอันนี้พี่โทก็แบบอ๋อโอเคอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
อื มยอมน้องตลอดนะ
ใช่แบบพี่โทเป็นคนที่แบบ ยอมกล้องแบบค่อนข้างที่จะเยอะมาก รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่แบบตามใจเหมือนกัน
ใช้คำว่าเป็นคู่ชูบ้านดูมันดีเช่นเดียวกันเนาะเพราะเป็นแฟนก็น่ารักแล้วก็ให้การตอบรับดีมากๆเลย
เว้ย
รวมถึงหลังจากเนี้ย ไม่รู้เทปที่จะออนตอนไหนนะ คุณจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปแฟนมีตอีกเยอะมากมาย
อ๋อใช่ครับ
ถูกปะก็จะได้เรียนรู้อะไรจากพี่โทเยอะ
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งเลยคือแบบเรื่องภาษาแล้วกันครับ
อ่ายังไง
คือพี่โทรู้สึกว่าแบบพี่โทเป็นคนที่แบบว่า เก่งเรื่องภาษามากๆแบบไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรแบบนี้แบบ
อืม
รู้สึกว่าแบบว่าเขาแบบอาจจะแบบสมองเขาอาจจะแบบแล่น
ด้านนี้
ด้านนี้โดยเฉพาะเลย คือแบบไม่ว่าแบบเขาจะพูดภาษาอะไรแบบ เขาดูเหมือนจะพูดเป็น ทุกภาษาเลย
อืม
ถึงบางภาษาจะดูเขาจะพูดไม่เป็น
แต่ก็ทำดูเหมือนเป็นได้
แต่ก็ทำดูเหมือนเป็นได้แต่แต่แต่จริงๆคือเขาเก่งด้านภาษาจริงๆรู้สึกว่าสมองเขาแบบสร้างมาเพื่อด้านนี้โดยเฉพาะเลย
อืมอืมอืม
แล้วไปต่างประเทศคือแบบเขาให้แบบคนเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบ lead พวกเราทุกคนในการแบบ สมมติเป็นมีดคู่พี่โทก็จะแบบเป็นคน lead
เออ
แล้วแบบไปเป็นกี่หมื่นฟ้าแบบเจ็ดคนพี่โทก็จะเป็นคน lead เหมือนกัน
นี่เห็นไหม แม่ก็เกิดมาเพื่อน้องๆจริงๆนะ
ใช่
ก็ช่วยๆเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเอาล่ะก็ได้ได้ติดตามอีกมากมายวันนี้ ส่งท้ายหน่อยบอกอะไรเป็นแฟนหน่อยครับ
ครับผมก็อยากขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ support ก้องมาถึงแบบบางคนอาจจะเจอก้องตั้งแต่ก่อนเข้าดูมันดิหรือแบบบางคนอาจจะแบบเพิ่งมาเจอก้องแบบเจอตอนไหนก็แล้วแต่ครับก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ support เด็กคนนี้ก็ ถ้าเกิดว่ามีแบบผลงานอะไรออกไปก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับรักนะครับ
นี่เอาฝากปรัชญาหน่อยได้ไหมว่าแบบ
พัทยา
ปรัชญาไม่ต้องถึงขั้นปรัชญาก็ได้แค่ว่า แรงขับเคลื่อนเราที่ทำให้กล้องมีทุกวันนี้
โห
คำไหนที่แม่งแบบเตือนหัวเราตลอดว่า ไปต่อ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 
มา พูดคำนี้ตลอดเลยแค่มาแล้วก็ทำต่อ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลย
ก็พี่เชื่อว่ากล้องก็จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำให้กับแฟนๆเนาะแล้วก็จะมีผลงานอีกมากมาย
ครับผม
ขอแค่คุณมา คุณก็จะได้เจอสิ่งที่ดีแน่นอน
อันนี้จริงจังวะเนี่ย
<laughs> อ่ะอยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะ
ครับผมก็อยากบอกทุกคนว่าให้ทุกคนสู้ๆกับการทำงานนะครับไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรก็ขอให้แบบทุกคนประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ครับมา
อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะ เออ
สู้ไปด้วยกัน
โอเคฝากด้วยครับน้องก้อง
ขอบคุณครับ